안녕하세요 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเข้าเดือน <laughs> คืนเข้าเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนที่ขึ้นปีใหม่ประจำ 2021 นะคะ ก็เราในฐานะผู้ที่ชอบทำบูโจหรือว่า Bullet Journal เนี่ย ก็จะต้องตามหาสมุดดีๆนะคะ ที่เราจะสามารถใช้ไปได้ทั้งปีนะคะ หรืออย่างน้อยสำหรับอุ้มเนี่ยก็ประมาณ 6 เดือนนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ทีนี้เนี่ยก็มีหลายยี่ห้อเลยสมุดหลายยี่ห้อให้เราได้เลือกสรรนะคะ แต่ว่าตัวอุ้มเนี่ยก็มีแบรนด์ที่ชอบแล้วก็มี สมุดเล่มยี่ห้อใหม่ๆนะคะ ที่แบรนด์ส่งมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็สามารถตัดสินใจเลือกซื้อกันได้นะคะ ตามความชอบของตัวเองเลย ก็วันนี้นะคะ อุ้มมีสมุดทั้งหมด 3 ยี่ห้อนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ก็มาที่แบรนด์แรกนะคะ ก็คือเจ้าLeuchtturm นะคะ 1917 นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตเรียกเป็น Leuchtturm นะคะ ก็ทางสำนักพิมพ์ Bookscape นะคะ ส่งมาให้อุ้มนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอุ้มไปร่วมกิจกรรมกับทางเขานะคะ ก็เป็นสมุดที่คุณไรเดอร์เนี่ยเขาร่วมมือกับทางแบรนด์นะคะ เพื่อที่จะผลิตออกมาเพื่อทำบูโจโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็มีคนนิยมใช้มากๆๆๆๆเลยนะคะ ที่ต่างประเทศนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
มากันที่อย่างแรกเลยก็คือขนาดของสมุดนะคะ มีขนาดเป็นขนาด A5 ค่ะ
มีให้เลือก 17 สี
ตัวปกเนี่ยเป็นปกแข็งนะคะ เขาจะมีการ์ดขอบคุณที่เราซื้อให้ด้วยนะคะ มีประวัติแล้วก็พวกข้อมูลการใช้งานต่างๆของสมุดเล่มนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถพอสกดดูไว้ได้ ตัวขอบหนังสือเนี่ยเป็นขอบมนนะคะ แล้วก็มีเลขหน้าให้เรา แล้วก็เป็นแบบเย็บกี่ค่ะ กางได้ 180 องศาเลยนะคะ ตัวปกรองนะคะ เราสามารถเขียนชื่อลงไปได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่เป็น Index หรือว่าพวกสารบัญนะคะ ตัวสมุดเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ อีกทั้งตอนนี้นะคะ เขามีพวก Label Sticker ให้เราด้วยนะคะ ที่เราสามารถเอาไปแปะได้เนาะ แล้วก็มีตัว Pocket ด้านหลังให้เราสามารถเก็บพวกนามบัตรหรือว่าเศษกระดาษเล็กๆน้อยๆไว้ได้ค่ะ แล้วที่น่าสนใจก็คือมีตัวที่คั่นหนังสือนะคะ เป็นแบบผ้ามีตั้ง2อันเลย เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คืออุ้มลองมาเทสตัวปากกาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะรอดูผลนะคะ หลังจากนี้อุ้มก็จะเล่าคร่าวๆ ไอตัว สมุดเล่มนี้เนี่ยกระดาษก็คือจะเป็นกระดาษสีงาช้างนะคะ หนา 80 แกรม เป็นกระดาษที่ acid free นะคะ หรือว่าก็คือไร้กรดนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือเป็น ink proof ด้วยนะคะ ก็คือพวกหมึกซึม คือเขาเคลมไว้ว่าสามารถใช้ได้กับปากกาแทบจะทุกแบบนะคะในโลกนี้เลย จำนวนหน้าเนี่ยก็ 251 หน้านะคะ รูปแบบที่อุ้มได้มาเนี่ยเป็นแบบดอทนะคะ แต่ว่าก็คือเขาก็มีหลายแบบเหมือนกัน แบบที่ ไม่มีเส้น แบบที่มีเส้น หรือว่าจะเป็นแบบ เป็นตารางตารางอย่างนี้ก็มีค่ะ ตัวดอทเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะ ขนาดช่องก็คือจะประมาณ 5 คูณ 5 มิลลิเมตรค่ะ ราคา 1,550 ซึ่งก็แพงอยู่นะคะสำหรับอุ้มเนี่ย อันนี้ก็คือผลลัพธ์จากการใช้ปากกาหลายๆแบบนะคะ
อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่2นะคะ เป็นแบรนด์คนไทยเอง ก็คือเป็นแบรนด์ที่ปกติอุ้มเนี่ยใช้ตลอดเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะจ่ายตังค์ซื้อเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวจริงๆเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือแบรนด์ A Piece of Paper นะคะ ทางแบรนด์เขาก็เพิ่งทำ สมุดสำหรับ Bullet Journal มาโดยเฉพาะนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกแล้วเนาะ อุ้มก็อดใจไม่ไหวนะ ก็ต้องซื้อมาลองสักหน่อยเนาะ
มาดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าค่ะ ก็ขนาดก็จะเป็นขนาด A5 เนาะ ที่สันขอบเนี่ยก็จะมีปั๊มฟอยล์ทองว่า Bullet Journal นะคะ เอาไว้เขียนบูโจโดยเฉพาะเลย ตรงขอบเนี่ยก็จะเย็บกี่นะคะ ทำให้สามารถเปิดได้ 180 องศา ตัวปกเนี่ยจะเป็นปก Soft Plus ค่ะ ซึ่งมันก็จะสัมผัสแล้วมันก็จะแบบนุ่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อุ้มก็อธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ มีสีให้เลือกทั้งหมด 4 สี เขาจะแถมสติกเกอร์ลายนักอวกาศด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตรงขอบจะเป็นขอบมนนะคะ แต่ว่าไม่มีเลขหน้านะคะ ซึ่งอุ้มเสียดายมากเลย เพราะว่าความจริงแล้วอุ้มเป็นคนที่ขี้เกียจเขียนเลขหน้ามากเลยค่ะ แล้วอุ้มก็แอบไม่ชอบที่มันไม่สามารถเปิดหน้าสมุดค้างเอาไว้ได้นะคะ มันจะแบบฟึบกลับไปตลอดเลย นี่ก็เดี๋ยวอุ้มจะ test ปากกาให้ดูนะคะ มาพูดถึงเรื่องคุณภาพของกระดาษของ A Piece of Paper รุ่น Bullet Journal กันดีกว่านะคะ ก็กระดาษเนี่ยจะเป็นกระดาษที่ออกสีครีมครีมไปทางขาวนิดนึง แต่ที่สำคัญคือมันหนา 100 แกรมค่ะ ซึ่งอุ้มชอบตรงนี้มากๆ เวลาเขียนเนี่ยมันจะไม่ค่อยทะลุไปด้านหลังนะคะ แล้วตัวหมึกที่ใช้เนี่ยเป็นหมึกถั่วเหลืองหรือว่า soy ink ค่ะ ซึ่งไอตัว soy ink เนี่ยคือเขาว่าจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองมาทดแทนน้ำมันปิโตรเลียมในการพิมพ์นะคะ ซึ่งมันจะทำให้กระดาษเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้ง่ายกว่าค่ะ ตัวจำนวนหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 192 หน้านะคะ แล้วก็เป็นแบบ dot สีเทานะคะ ขนาดช่องเนี่ยก็จะประมาณ6คูณ6มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งมันจะใหญ่กว่าไอตัวของ Leuchtturm นิดนึงนะคะ แบรนด์นี้เขาผลิตในไทยนะคะ ราคาเลยค่อนข้างน่ารักค่ะ เพียงแค่ 349 บาทเท่านั้นค่ะ ผลลัพธ์ของการทดสอบกระดาษก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าทะลุนิดนึง และนี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกระดาษของด้านซ้ายของ Leuchtturm นะคะ และด้านขวาของ A Piece of Paper ค่ะ ด้านซ้ายเนี่ย จะเห็นว่า มันขนาดช่องเนี่ยเล็กกว่านะคะ แล้วก็กระดาษมีสีเหลืองกว่านิดนึงนะคะ ความจริงแล้วไม่ค่อยได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าของด้านซ้ายเนี่ยขนาดช่องจะ5x5 แต่ด้านขวาจะ6x6 มิลลิเมตรค่ะ
ทาดาต่อไปเป็นแบรนด์ที่ 3 นะคะ แบรนด์น้องใหม่เลยนะคะ หรือว่าแบรนด์BoldJules นะคะ ก็คือเขาติดต่อมาทางเพจอุ้มนะคะ คุณสีนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เขาอยากให้อุ้มมาช่วยรีวิวการใช้งานนะ เดี๋ยวอุ้มก็จะรีวิวแบบใช้งานจริงเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมีแจกด้วยนะคะ อีกเล่มหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดตามได้ดูให้จบคลิปนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยอุ้มจะมาแจกเล่มไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันเลยค่ะ
ตัวขนาดสมุดจะใหญ่กว่าอีก 2 เล่มนะคะ ซึ่งมีขนาดเป็น 170 คูณ 220 มิลลิเมตรค่ะ ตัวปกเนี่ยทนน้ำนะคะ แล้วก็มี 2 ลายด้วยก็คือลาย Standard กับลาย Indigo Strip นะคะ ตัวขอบเป็นขอบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เย็บกี่ค่ะ แต่ว่าในของ BoldJules จะไม่มีตัวเลขหน้านะคะ ข้อดีก็คือสามารถเปิดได้ 180 องศาได้เลยค่ะ แต่มีข้อเสียนิดนึงก็คือมัน ตรงสันเนี่ยมันจะขยับไปขยับมาได้ค่ะ อาจจะสร้างความรำคาญนิดนึงเนาะ ในระหว่างที่ทดสอบปากกานะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับคุณภาพของกระดาษแบรนด์นี้แล้วกันเนาะ กระดาษของแบรนด์นี้เนี่ยหนา 122 แกรมนะคะ ซึ่งถือว่าหนามากๆเหมาะสำหรับการวาดรูปสุดๆเลยนะคะ ใช้สีน้ำก็น่าจะไม่ทะลุนะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะ มีเล่มนี้เนี่ยมีทั้งหมด 180 หน้าเนาะ แล้วก็ไม่มีเส้นไม่มีจุดนะคะ กระดาษที่ใช้เนี่ยเป็นกระดาษจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทย ที่น่าสนใจก็คือกระดาษของแบรนด์นี้เนี่ยได้รับ HP Indigo Certified นะคะ ซึ่งก็คือเป็นการรับรองว่ากระดาษนี้เนี่ยปลอดภัยต่อการนำไปปริ้นงาน เพราะว่าไม่มีสนามแม่เหล็กในเนื้อกระดาษค่ะ แล้วก็ยังได้ ECF Pulp เป็นการรับรองว่ากระดาษนี้เนี่ยมาจากแหล่งทรัพยากรที่ยั่งยืน มีการปลูกต้นไม้ทดแทนทุกครั้งที่นำมาใช้ค่ะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะ จากการทดสอบนะคะ Pentel Touch กับ Mildliner เนี่ยมันเลอะนะคะ เพราะว่ากระดาษเนี่ยมันค่อนข้างจะซึมน้ำได้ค่อนข้างยากนะคะทำให้หมึกเนี่ยมันไม่แห้งนะคะ มันก็เลยเลอะได้เนาะ แต่ก็ต้องยอมเขาจริงๆ เพราะว่าไม่มีหมึกอันไหนที่มันซึมออกมาด้านหลังเลยค่ะ สุดยอดเลย BoldJules ราคาปกติ 750 บาทค่ะ เมื่อนำทั้ง 3 แบรนด์มาเปรียบเทียบกันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัวที่ทะลุมากที่สุดก็ตัว Leuchtturm นะคะ แต่ว่าตัวที่ชนะใสๆเลยเนี่ยก็คือ BoldJules ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสมุด 3 ยี่ห้อนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอุ้มเนี่ยจะใช้แบรนด์ไหนในการเขียนบูโจประจำปี 2021 นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของอุ้มไว้นะคะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือช่วงแจกของ ก็เราจะมาแจกนะคะ นี่เลยค่ะ สมุดเล่มใหม่นะคะของแบรนด์ BoldJules ไม่ใช่เล่มที่อุ้มรีวิวไปเมื่อกี้นะ อันนี้เล่มใหม่แบบแกะกล่องเลยนะคะ มีกติกาง่ายๆนะคะ 4 ข้อเท่านั้นนะคะ ก็คือ 1 นะคะ กดไลค์เพจอุ้มนะคะ 2 ก็คือกดไลค์เพจ BoldJules Story นะคะ แล้วก็ 3 นะคะ ก็คือกดคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้เลยนะ ว่า
ประจำปี 2021
เนี่ยคุณมี goal หรือว่ามีเป้าหมายอะไรที่อยากจะทำให้ได้นะคะ อย่างน้อยคนละ1ข้อแค่1ข้อก็ได้นะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะ ก็ภายในวันที่ 23 ธันวาคม 2563 นี้นะคะ เอ๊ะ 63 มีข่าวดีมาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบคุณภาพกระดาษดีๆของแบรนด์ BoldJules Story นะคะ หรือว่าใครที่ชอบใช้สีน้ำอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ก็น่าจะชอบแบรนด์นี้เลยนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ในงาน Gift Mart 2020 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปเดินดูบูธได้นะที่บูธ 35 นะคะ ชั้น G นะคะ ซึ่งงานเนี่ยจะจัดในวันที่ 10-16 ธันวาคมนี้นะคะ อย่าลืมไปดูคุณภาพกระดาษจริงๆได้เลยนะคะ ที่บูธนะคะ ก็วันนี้นะคะ อุ้มขอจบการรีวิว แล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังอุ้มจะกลับมาใหม่นะคะ ถ้าใครคิดถึงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพยายามหาเวลามาไลฟ์นะคะ เพราะว่าแอบบอกนิดนึงว่าคราวที่แล้วเนี่ยไฟเจ๊งนะคะ อยู่ดีๆก็คือไฟเจ๊งไปเลย ทีนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะ ตอนนี้ไฟกลับมาอีกรอบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย